ดวงชะตาประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน คือดาวแห่งการกระทำ ความกล้าหาญ และการต่อสู้ เมื่อต้องมาเผชิญกับวันโลกาวินาศ ที่พลังงานเน้นการสลายตัว อาจทำให้ท่านรู้สึกขัดใจและอยากจะฝ่าฟันออกไปอย่างยิ่ง พลังงานที่อัดอั้นนี้ หากใช้ผิดทาง อาจกลายเป็นความขัดแย้งที่รุนแรง แต่หากใช้ถูกทาง จะกลายเป็นพลังในการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตได้อย่างเด็ดขาด การงาน ความขยันขันแข็งของท่านอาจไม่ส่งผลดีในวันนี้ การเร่งรีบทำงานอาจนำไปสู่ความผิดพลาด หรืออุบัติเหตุได้ง่าย ควรชะลอความเร็วลง และทำงานด้วยความรอบคอบเป็นพิเศษ วันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตัดสินใจเลิกทำในสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรืออัดกระบวนการทำงานที่ยุ่งยากซับซ้อนทิ้งไป การเงิน ต้องระมัดระวังการตัดสินใจลงทุนที่หุนหันพลันแล่นเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีเกณฑ์เสียหายสูง พลังของดาวอังคารอาจกระตุ้นให้ท่านกล้าได้กล้าเสีย แต่ในวันโลกาวินาศความเสี่ยงนั้นสูงเกินไป ควรนำพลังนี้ไปใช้ในการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือเจรจาเพื่อยุติสัญญาทางการเงินที่เสียเปรียบ ความรัก อารมณ์ร้อนของท่านอาจเป็นชนวนแห่งการทะเลาะวิวาทที่รุนแรงในวันนี้ คนมีคู่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูง หลีกเลี่ยงการใช้วาจาที่รุนแรง หรือการตัดสินปัญหาด้วยกำลัง หากมีความสัมพันธ์ที่รู้ว่าเป็นพิษ และควรจบสิ้นมานาน วันนี้คือวันที่ท่านจะมีความกล้าหาญพอ ที่จะตัดใจและเดินออกมา คนโสด ต้องระวังการเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย และอาจนำปัญหามาให้ สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุจากการทำงาน การใช้ของมีคมหรือการขับขี่รถยนต์เป็นพิเศษ รวมถึงอาการปวดหัว ไมเกรน และการอักเสบต่างๆของกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเพื่อระบายอารมณ์เป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวัง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความใจร้อนและไม่ยอมแพ้ของท่านคืออุปสรรคสำคัญ การพยายามเอาชนะในวันนี้จะนำมาซึ่งความสูญเสียมากกว่าชัยชนะ ต้องเรียนรู้ที่จะถอยเพื่อตั้งหลัก คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน เปลี่ยนจากการลงมือทำเป็นการวางแผน ทบทวนกลยุทธ์ และมองหาจุดอ่อนเพื่อแก้ไขในวันต่อไป การเงิน หากอยากลงทุน ให้เปลี่ยนเป็นการลงทุนในการกำจัดหนี้แทน ซึ่งจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาว ความรัก หากรู้สึกโกรธ ให้หากิจกรรมทางกายทำเพื่อระบายพลังงาน เช่น ทำความสะอาดบ้าน หรือออกไปวิ่งในที่ปลอดภัย แทนที่จะระบายอารมณ์ใส่คนรัก แนวทางปฏิบัติ ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต หรือทำบุญกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องเลือดตกยางออก และเสริมบารมีของดาวอังคาร สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆ เพื่อลดความร้อนแรงของอารมณ์ แต่สามารถใช้เครื่องประดับสีชมพูหรือแดง เพื่อคงไว้ซึ่งพลังใจได้